นางสาวสรัญญาโลหิตยา นางสาวรัตนาพรแจ้งไพร นางสาวจุรีพรเงียบเก่ง นางสาวอรวรรณคุณศรี ปริญญาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นางสาวอัชราภัทรพนาวัน นางสาวขวัญเรือนแก่นของ นางสาวสุรีภูมิตโน นางสาวพิสมัยนามโยธา นางสาววาสิตาสารชาติ นางสาวรัชนีกรสิงห์นาม นางสาวเวรุวีนามนตรี นางสาวปิยดาขันโพ นางสาวพิมพิสรสองเมือง นางสาวธิดารัตน์เบญตคุ นายวีรศักดิ์เพ็งนอก นายพงศธรโปร่งกลาง นางสาวกิ่งการประวันนา นางสาวบุษยารัตน์บุญผิว นางสาวพรวีณวาตาดา นางสาวจุฑามาศกีสันเทีย นางสาวลลิตาแสงสันเทีย นายปริญญาเพชรหมื่นไวย นางสาวกาญจนาแสวงยอด นายภานุสรณ์เพราะขุนทศ นางสาวเบญจมาศร้างกลาง นางสาวรัตนาวดีทองพันธ์ นางสาววาสนาขันสันเทีย นางสาวสุปราณีสิงห์พเนา นางสาวกมลชนกจันทเบี้ยว นางสาวธิดาพรเพลากระโทก นางสาววราพรโพเกาะ นางสาวจันพิสุทธิ์มูลวิรัต นางสาวคณิษฐาโชติมาย นางสาวมณีรัตน์มารศรี นางสาวทิติมาล้อมกระโทก นางสาวจันทนาพรหมพันใจ นางสาวสุรินทร์ทองยาวสูงเนิน นางสาวปรีวิภาจามโพ นายวรวิทย์ฤทธิ์ค่อม นางสาวขวัญเรือนซื่อรัน นางสาวอักษรานินนานนท์ นางสาวสิริวัลศรีมะเริง นางสาววานิสาสวงโพ นางสาวสมประสงค์พามแพง นางสาวสุภาวดีสิทธิเสือ นางสาวเมธาวีโพเกาะ นางสาววิลาวันคำบาง นางสาวจินดาพรโพไพร
ปริญญาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต นางสาวกนิกามนขุนทศ นางสาวกัญญาพัฒน์พันสายอ นางสาวกาศนันท์เต็มสูงเนิน นางสาวคณิษฐานนท์ขุนทศ นางสาวขวัญทิวาพันเนตร นายจักรพงษ์สาคำปัง นางสาวจิราพรภักดีโชค นางสาวจุฑารัตน์กาญจนกาศ นางสาวชลดาวาระเที่ยง นางสาวชุตินันท์ใบพิมูล นางสาวทิติมาภูมินเริง นางสาวนกิตาบุญพิริยากร นางสาวธัญรัตน์หินใหม่ นายธีรวัฒน์รัตนภักดี นางสาวนงนุชดำริสะน้อย นางสาวนุจรีวันวา นางสาวประภัสสรเลขนอก นางสาวปรางวลัยเตือนขุนทศ นางสาวปรียากมลมุ่งกระโทก นางสาวพรจิตราสายจันทร์ นางสาวพัชราภรณ์มุ่งเกตการ นางสาวพัชริยาอดทน นางสาวพิชิดาภาคสิริพันธ์ นางสาวเพชรปกาปกกลางดอน นายไพรัตน์น้อมสูงเนิน นางสาวภัทราภรณ์นินกำเนิด นางสาวเมวิกาติสุวรรณ นายยศวารียะนายา นายรักสิทธิ์เกิดกระโพก นางสาวรัตดาราชขุนทศ นางสาววรรณภาคมพุทธา นางสาววรรณวิสาพวงพิมาย นางสาววัชรินทร์พืชทองหลาง นางสาวมัลลิกาชาวนา นางสาววาสนาชีโพ นายวิสรุตศรีอภัย นายวุฒิชัยชาญเจริญ นางสาวสิริกัลยาตึงจันทึก นางสาวสริญญาคงแง่น นางสาวสาธิยาศรีนิงาม นางสายนะสาแร นางสาวสายพินยิ้มงอก นางสาวสิริพรพันชนะ นางสาวสุจิตราพวยกระโทก นางสาวสุดารัตน์คงนอก นางสาวสุนทรีเชิดสุข นางสาวสุภาพรเดือนขุนทด นางสาวสุภาวรรณผิวกระโทก นางสาวอภิญญาพงเสนา นางสาวอริสาคงกลาง นางสาวอารยาบุญจรัสโรจน์ และนางสาวนภาวรรณประสงค์
จะใช้ความรู้ความสามารถ ซึ่งได้รับประสิทธิ์ประสาทจากสถาบันแห่งนี้ ไปประกอบอาชีพแต่ในทางที่เป็นคุณ เพื่อประโยชน์สุขของเพื่อนมนุษย์ทั้งปวง ข้าพเจ้า จะดำเนินชีวิตอยู่ในหลักธรรมอันดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบในการงานที่ได้รับมอบหมายให้ และจะพยายามศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อเชิดชูวิทยาฐานะของวิชาชีพให้เด่นขึ้น ข้าพเจ้า จะเป็นผู้ไว้วางใจได้ ในเรื่องส่วนตัว และความลับของครอบครัว ของผู้ซึ่งอยู่ในความอารักขาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะเสียสละ บำ เพ็ญตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมตลอดไป
ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครราชสีมา อาจารย์บุคลากร ผู้ปกครอง และบัณฑิตใหม่ทุกท่าน ผมขอแสดงความยินดี และดีใจในความสำเร็จของบัณฑิตใหม่ ทุกคนเป็นอย่างยิ่ง ในฐานะที่ท่าน สำเร็จการศึกษา และจะก้าวเข้าสู่ วิชาชีพพยาบาลอย่างเต็มภาคภูมิในวันนี้ นับได้ว่าท่านทั้งหลาย เป็นกำลังสำคัญของสังคม และประเทศชาติอย่างยิ่ง เนื่องด้วยวิชาชีพพยาบาล เป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญ ต่อประชาชน ทั้งผู้ที่มีสุขภาพดี และผู้ที่เจ็บป่วย โดยเฉพาะ ผู้ที่เจ็บป่วยทั้งร่างกายและจิตใจ พยาบาลจะเป็นผู้ให้การดูแลช่วยเหลือผู้ป่วย ตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้ง ยังเป็นกำลังสำคัญ ในการปฏิบัติงานของทีมสุขภาพ นับจากวันนี้ไป บัณฑิตใหม่ทุกท่าน จะต้องเริ่มชีวิตใหม่ในการทำงาน ทำหน้าที่พยาบาลวิชาชีพอย่างเต็มตัว การทำงาน จำเป็นต้องมีการประสานงาน และทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นจำนวนมาก ดังนั้น ในการก้าวสู่ชีวิตการทำงาน จึงต้องมีหลักสำคัญ 3 ประการ ได้แก่ การครองตน การครองคน และการครองงาน การครองตน คือการรู้จักตนเอง ต้องมีเป้าหมายในชีวิตที่แน่นอน เรียกว่า มีเป้าหมายแห่งตน รู้จักควบคุมตน และมีวินัยแห่งตน การครองคน คือการรู้จักผู้อื่น มองผู้อื่นในแง่ดี และ การครองงาน คือการรู้จักงานที่ตนเองกำลังทำ และทำงานอย่างมีความสุข รัก และชอบในงานที่ตนทำอยู่ การครองตน ครองคน ครองงาน จึงเป็นศิลปะการทำงานอย่างมีความสุข หากบุคคลใด ใช้หลักการตามที่กล่าวมา ก็จะมีความสำเร็จ ในการทำงาน และยิ่งจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ถ้าได้กระทำด้วยความพอเพียง ในทุกๆด้าน ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้บัณฑิตใหม่ทุกคน จงประสบความสุข และประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต บนพื้นฐานของความพอเพียง เพื่อตามรอยเบื้องพระยุคลบาทสืบไป
สานฝันร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียว กลมเกลียวไม่ลืมวันคืนเคยผ่านนับจากวันเป็นนักเรียนตรากตรำทำการพยาบาลกว่าจะจบมาเป็นพยาบาลภาพวันวานยังจำติดตา เดินตามรอยคุณพ่อ